สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนต่อในเรื่องที่ ห้า นะคะ ก็คือเมทริกซ์สลับเปลี่ยนนะคะ หรือ transpose ของเมทริกซ์นั่นเอง จากบทนิยามนะคะะตรงนี้นักเรียนเปลี่ยนให้ครูนิดนึงนะคะ เป็นคำว่าเมทริกซ์สลับเปลี่ยนนะคะ นะคะ ให้เมทริกซ์ A นะคะ เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติ m คูณ n นะคะ แล้วก็ B เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติ p คูณ q โดยที่สมาชิกในเมทริกซ์ B แถวที่ i หลักที่ j นะคะ จะเท่ากับสมาชิกในเมทริกซ์ A แถวที่ j หลักที่ i นะคะสำหรับทุก i ที่เป็นสมาชิกของเซตหนึ่งถึง n นะคะ แล้วก็ j เป็นสมาชิก หนึ่งถึง m โดยที่เราจะเรียก B เนี่ยว่าเมทริกซ์สลับเปลี่ยนหรือ transpose ของเมทริกซ์ A นะคะ โดยที่เราจะเขียนแทนด้วยเป็น A transpose นั่นหมายความว่า จากนิยามข้อนี้นะคะ A transpose ก็คือเท่ากับเมทริกซ์ B นั่นเองนะ ตรงนี้อ่านแล้วยังจะงงๆเนาะเขาบอกว่า B ก็คือสมาชิกนะคะของเมทริกซ์ B ที่อยู่ในแถวที่ i หลักที่ j จะเท่ากับ เอ เจ ไอ ก็คือสมาชิกของ A ในแถวที่ J หลักที่ I ให้หนูสังเกตว่ามันเกิดการสลับแถวเป็นหลักหลักเป็นแถวถูกไหมคะ เดี๋ยวดูตัวอย่างนะคะจะเห็นภาพที่ชัดขึ้น เขาบอกว่าให้เมทริกซ์ A นะคะเป็นเมทริกซ์นี้เลย นะคะมีขนาดเท่าไหร่เนี่ยขนาดของเมทริกซ์ A คือ สองคูณสามนะคะเพราะฉะนั้นโจทย์สั่งว่าให้คุณหาเมทริกซ์ A transpose นะคะโจทย์สั่งให้หา A transpose หนูสังเกตดูนะคะว่า หนึ่ง สมาชิกในแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งยังคงเป็นแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่ง สมาชิกแถวที่หนึ่งหลักที่สอง จะกลายเป็นสมาชิกในแถวที่สองหลักที่หนึ่งอ่านักเรียนสังเกตนะคะว่าเลขแถวกับหลักสลับกัน สมาชิกในแถวที่หนึ่งหลักที่สามนะคะ จะเปลี่ยนเป็นแถวที่สามหลักที่หนึ่ง สมาชิกในแถวที่สองหลักที่หนึ่ง แถวที่สองหลักที่หนึ่ง จะเปลี่ยนเป็นแถวที่หนึ่งหลักที่สอง นะ แถวที่สองหลักที่สองก็จะเป็นแถวที่สองหลักที่สอง แถวที่สองหลักที่สามแถวที่สองหลักที่สามนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นแถวที่สามหลักที่สอง นี่คือ transpose ของเมทริกซ์ค่ะก็คือการ เปลี่ยนแถวเป็นหลักเปลี่ยนหลักเป็นแถวนั่นเองนะคะอ่ะ ทีนี้แล้วถ้าเกิดเรานำ A transpose ไป transpose อีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะได้ว่า จากหลักที่มันเป็น สอง หก แปด ก็จะเปลี่ยนเป็นแถวที่หนึ่งก็คือ สอง หก แปด เป็นแถวแบบนี้นะคะ จากหลักก็จะเปลี่ยนเป็นแถว นะ เราไล่ทีละคู่ทั้งหมดได้แล้วนะคะ จากหลักที่สองก็จะเปลี่ยนเป็นแถวที่สองแบบนี้เลยค่ะ อ่ะ เรามาลองดู <coughs> เมทริกซ์ B นะคะ โจทย์บอกว่าให้หา transpose ของเมทริกซ์ B นะคะ ในเมทริกซ์ B ให้หา transpose ก็จะไล่ทีละตัวก่อนก็ได้ หรือตอนนี้ถ้าใครเห็นภาพแล้ว สามารถเปลี่ยนแถวที่หนึ่งไปเป็นหลักที่หนึ่งได้เลย นะคะ หรือจะไล่ทีละตัวตามที่ครูอธิบายเมื่อกี้ก็ได้นะ ครูขอเปลี่ยนเป็นแถวที่หนึ่งไปเป็นหลักที่หนึ่งเลยนะคะ แถวที่หนึ่งนี่ เปลี่ยนไปเป็นหลักที่หนึ่งนะคะ เราก็จะใส่เลข ให้มันตรงนะคะ จาก หนึ่ง หนึ่ง ก็ยังคงเป็น หนึ่ง หนึ่ง จาก หนึ่ง สอง ก็จะกลายเป็น สอง หนึ่ง จาก หนึ่ง สาม ก็จะกลายเป็น สาม หนึ่ง นะคะ ต่อไปแถวที่สองก็จะเปลี่ยนไปเป็นหลักที่สองค่ะ นะคะ แถวที่สองก็จะเปลี่ยนไปเป็นหลักที่สอง ซึ่งในแถวที่สองจากเดิมนะคะ ตรงนี้ตำแหน่ง สอง หนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่ง สอง เพราะฉะนั้นหนูจะต้องไม่ หนูจะต้องไม่ลืมตำแหน่งของมันเลยนะคะ จาก หนึ่ง สอง จาก สอง สอง ก็ยังคงเป็น สอง สอง จาก สอง สาม ก็จะเป็น สาม สอง ซึ่งอยู่ในแถวที่สาม หลักที่สองนะคะ นี่คือ transpose ของ เมทริกซ์ B แล้วโจทย์ก็ยังสั่งอีกว่าให้หา transpose ของ เมทริกซ์ B ที่ transpose อยู่เดิมแล้วนะคะ ก็คือนำเมทริกซ์นี้ไปหา transpose นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจากแถวก็เปลี่ยนเป็นหลัก หรือใครจะอิงจากหลักเปลี่ยนเป็นแถวได้ไหม ได้ค่ะ นะคะ ได้เหมือนกันอ่ะ เพราะฉะนั้น เปลี่ยนแถวเป็นหลักแล้วกันเนาะ แถวที่หนึ่งก็จะเป็นหลักที่หนึ่ง นะคะ แถวที่หนึ่งก็จะเป็นหลักที่หนึ่ง อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นลบหนึ่ง ลบสาม ต่อไปแถวที่สองก็จะเป็นหลักที่สอง ก็คือ ศูนย์ กับ สอง นะคะ ต่อไปแถวที่สามก็จะเป็นหลักที่สาม ก็คือ หนึ่ง สาม นะคะ เพราะฉะนั้นหนูจะเห็นว่าสุดท้ายแล้วในเมทริกซ์ B transpose และ transpose อีกรอบนึงเนี่ย ก็คือเมทริกซ์ B นั่นเอง จากตัวอย่างนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าเรา transpose จำนวนครั้งเป็นเลขคู่ จะได้คำตอบเป็น A ค่ะ นะคะ ถ้าเรา transpose จำนวนครั้งเป็นคู่ จะได้คำตอบเป็น A ค่ะ และถ้าเรา transpose จำนวนครั้งเป็นเลขคี่ เราจะได้คำตอบเป็น A transpose ค่ะ อ่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น A transpose ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ นะคะ transpose ครั้งที่หนึ่งสลับ ครั้งที่สองกลับมาเป็นเหมือนเดิม ครั้งที่สามสลับ ครั้งที่สี่กลับมาเป็นเหมือนเดิม เห็นไหมคะว่าถ้าจำนวนครั้งเป็นเลขคู่ เราจะได้ว่าคำตอบเป็น A เหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าเรา transpose จำนวนครั้งเป็นเลขคี่ เช่น transpose ครั้งที่หนึ่ง transpose ครั้งที่สอง transpose ครั้งที่สาม ยกตัวอย่างแค่นี้นะคะ เราจะได้ว่าได้คำตอบเป็น ลองไล่ดูก็ได้นะคะ transpose หนึ่งครั้งคือเปลี่ยน transpose อีกหนึ่งครั้งคือกลับมาเป็นเหมือนเดิม transpose อีกหนึ่งครั้งก็คือเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบเป็น A transpose ค่ะ อันนี้คือเพิ่มเติมนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ จากตัวอย่างนะคะ ข้อที่ตัวอย่าง สิบแปด ก็คือตัวอย่างด้านบนจะได้ว่า A transpose แล้ว transpose อีกหนึ่งรอบจะได้ว่าเท่ากับ A นะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ สิบเก้า ค่ะ ตัวอย่างที่ สิบเก้า บอกว่าให้หา A คูณ B แล้ว transpose หรือ transpose ของ A คูณ B นั่นเองนะคะ เวลาหาก็ต้องหา A คูณ B ก่อน A คูณ B จากเรื่องก่อนหน้านักเรียนต้องคูณเป็นแล้วนะคะ เวลาคูณเราจะนำแถวคูณหลัก โดยที่คูณเป็นตัวตัวไปนะคะ หนูจะได้ว่าถ้าคำตอบนะคะ แถวที่หนึ่งคูณกับหลักที่หนึ่ง จะต้องได้คำตอบอยู่ในแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งถูกต้องไหมคะ เดี๋ยวครูเขียนก่อนนะอ๋อ เมื่อกี้ไม่ได้ทวนเนาะว่าการที่เราจะคูณเมทริกซ์ได้เนี่ยนะคะ จะต้อง มีจำนวนหลักของตัวตั้งเท่ากับจำนวนแถวของตัวคูณนะคะ ก็คือ สอง ตัวหลังเท่ากับ สอง ตัวหน้า เห็นไหมคะ ถ้ามันเท่ากันแปลว่าเราสามารถคูณกันได้ และได้คำตอบหรือขนาดของเมทริกซ์นะคะ เป็น สอง คูณ สาม แบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้ครูคูณได้เลยเนาะ เพราะว่าเรื่องก่อนหน้านักเรียนพอจะเรียนมาแล้วนะคะ ก็แถวที่หนึ่งคูณหลักที่หนึ่งนะคะ จะได้ว่าลบหนึ่งคูณสองเป็นลบสอง หนึ่งคูณศูนย์เป็นศูนย์ นำไปบวกกันได้ลบสอง คำตอบอยู่ในแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งนะคะ ต่อไปแถวที่หนึ่งคูณหลักที่สอง คำตอบก็จะอยู่ในแถวที่หนึ่งหลักที่สองนะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้อ่ะ คูณเลยทีละตัว ลบหนึ่งคูณหนึ่งเป็นลบหนึ่งนะคะ หนึ่งคูณลบสองเป็นลบสอง ลบหนึ่งบวกกับลบสองเป็นลบสามนะคะ ใส่ได้เลย ต่อไปแถวที่หนึ่งคูณหลักที่สาม คำตอบก็จะอยู่ในแถวที่หนึ่งหลักที่สามนะคะ ก็จะได้ว่าลบหนึ่งคูณลบหนึ่งเป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็หนึ่งคูณสามเป็นสามบวกกันเป็นสี่ ใส่ได้เลย ต่อไปเริ่มเร็วขึ้นอีกสักนิดนึงเนาะ แถวที่สองคูณหลักที่หนึ่งนะคะ คำตอบอยู่ในแถวที่สองหลักที่หนึ่ง ศูนย์คูณสองเป็นศูนย์ สองคูณศูนย์เป็นศูนย์ บวกกันเป็นศูนย์นะคะ ได้คำตอบเป็นศูนย์ ต่อไป แถวที่สองคูณหลักที่สองค่ะ ศูนย์คูณหนึ่งเป็นศูนย์ สองคูณลบสองเป็นลบสี่ บวกกันเป็นลบสี่นะคะ ต่อไป แถวที่สองคูณหลักที่สามค่ะ คำตอบอยู่ในแถวที่สองหลักที่สามนะคะ ศูนย์คูณลบหนึ่งเป็นศูนย์ สองคูณสามเป็นหก บวกกันเป็นหกค่ะ เราจะได้ว่า A คูณ B นะคะ เท่ากับเมทริกซ์นี้เลย มีขนาดเท่าไหร่เนี่ย สองคูณสาม เหมือนที่ครูบอกไหมเมื่อกี้ ก็คือนี่ไง สองเท่ากับสอง ตอบสองคูณสาม นี่เลยนะคะ ได้สองคูณสาม นะคะ ต่อไปโจทย์บอกให้หา A transpose ของ A คูณ B ก็ A คูณ B แล้วใส่ transpose นะคะ เท่ากับเปลี่ยนแถวเป็นหลัก เปลี่ยนหลักเป็นแถวค่ะ หนูจะได้ว่ามันคือลบสอง ลบสาม สี่ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นศูนย์ ลบสี่ แล้วก็หกนะคะ ได้ A คูณ B แล้วหา transpose เรียบร้อยแล้ว ต่อไปโจทย์บอกว่าให้หา A transpose แล้วก็ B transpose ค่ะ อ่ะ ลองมาดู A transpose นะคะ A transpose อุ้ย ลืมเปลี่ยนปากกา เนี่ย ลืมเปลี่ยนปากกา A transpose นะคะ เท่ากับอะไรเอ่ย นักเรียนตอบได้นะ ตอบได้ เป็นลบหนึ่งกับหนึ่งนะคะ แล้วก็ศูนย์กับสอง ต่อไป B transpose ค่ะ B transpose ก็คือ เปลี่ยนแถวเป็นหลัก เปลี่ยนหลักเป็นแถว เปลี่ยนอย่างรวดเร็วคือ สอง หนึ่ง ลบหนึ่ง นะคะ แล้วก็ ศูนย์ ลบสอง สาม โจทย์ถามว่า A transpose กับ B transpose คูณกันได้เท่าไหร่ อ่ะ อันดับแรกต้องเช็คมิติใช่ไหมคะ A มีมิติสองคูณสอง A transpose นะคะ มีมิติสองคูณสอง B transpose มีมิติสามคูณสอง ถามว่า A transpose คูณกับ B transpose ได้เท่าไหร่คะ ก็ต้องเช็คถูกไหมคะ ตัวหลังของตัวตั้งก็คือจำนวนหลักของตัวตั้ง ต้องเท่ากับจำนวนแถวของตัวคูณ ซึ่งถามว่า สามกับสองเท่ากันไหมคะ ไม่เท่าแปลว่า A transpose คูณ B transpose หาไม่ได้ค่ะ หาไม่ได้นะคะ อ่า แต่ครูยกตัวอย่างว่า แล้วถ้าเราจะหาเพิ่มล่ะ อันนี้ขอเพิ่มนะคะ ขอเพิ่ม ขอเพิ่มเองเลย ก็คือถ้าเราจะหาเพิ่มเป็น แล้วถ้า B transpose คูณ A transpose ล่ะ จะได้เท่าไหร่ ถ้า A transpose คูณ B transpose หนูก็ต้องเปลี่ยนตัวดูถูกไหมคะ เพราะ B มันเป็นอะไรนะ B transpose เป็นสามคูณสอง A transpose เป็นสองคูณสอง แปลว่าตัวหลังของตัวตั้งเท่ากับตัวหน้าของผลของตัวคูณ เท่ากันก็แปลว่าหาได้แล้วยังได้คำตอบเป็นสามคูณสองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นลองหาก่อน ทีนี้มันจะงงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะเอาตัวนี้คูณตัวนี้นะคะ อ่ะ เขียนรอไว้เลยว่ามีสามแถวมีสองหลักมีพื้นที่หน่อย เดี๋ยวครูใส่พื้นที่ก่อน ปั๊บ อุ้ย อุ้ย หาความตรงไม่ได้เลย ปึ๊บ ตึ๊บ โอเค นะคะ เออ เสียงจะไม่ค่อยดีหน่อยนะคะ เพราะว่ายังเช้าอยู่นะคะ ยังเช้าอยู่ อ่ะ ทีนี้ B transpose คูณ A transpose ค่ะ เริ่มจากแถวของ B คูณหลักของ A transpose เลยนะคะ สองคูณลบหนึ่งเป็นลบสองนะคะ ศูนย์คูณหนึ่งเป็นศูนย์บวกกันเป็นลบสองค่ะ ต่อไปแถวที่หนึ่งคูณหลักที่สองค่ะ สองคูณศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์คูณสองเป็นศูนย์นะคะ ได้ศูนย์บวกกัน ต่อไป แถวที่สองนะคะ คำตอบก็ต้องอยู่ในแถวที่สองแล้วนะ แถวที่สองคูณหลักที่หนึ่งนะคะ หนึ่งคูณลบหนึ่งเป็นลบหนึ่ง ลบสองคูณหนึ่งเป็นลบสองบวกกันเป็นลบสามค่ะ ต่อไป แถวที่สองคูณหลักที่สองนะคะ หนึ่งคูณศูนย์เป็นศูนย์ ลบสองคูณสองเป็นลบสี่บวกกันเป็นลบสี่ ต่อไปแถวที่สามนะคะ แถวที่สามคำตอบก็ต้องตอบในแถวที่สามนะ แถวที่สามคูณหลักที่หนึ่งเริ่มได้ ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งเป็นหนึ่ง สามคูณหนึ่งเป็นสามบวกกันเป็นสี่นะคะ ต่อไป แถวที่สามคูณหลักที่สองตอบแถวที่สามหลักที่สองนะ ลบหนึ่งคูณศูนย์เป็นศูนย์ สามคูณสองเป็นหกบวกกันเป็นหก ทีนี้เราสังเกตเห็นอะไรบ้าง B transpose คูณ A transpose มันได้ดันได้เท่ากับ transpose ของ A คูณ B เพราะฉะนั้นนี่ทำให้เราได้ทฤษฎีบทมาอีกหนึ่งทฤษฎีแล้วนะคะ อ่ะ แต่เรามาดูสรุปด้านล่างก่อนว่า A คูณ B แล้วหา transpose มันเป็นยังไงกับ A transpose คูณ B transpose คะ ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันนะคะ และที่ครูเสริมไปหนูจะได้ว่า A คูณ B แล้วหา transpose เนี่ย หรือ transpose ของ A คูณ B นะคะ เท่ากับ B transpose คูณกับ A transpose นะคะ ดังทฤษฎีบทที่สาม ดังต่อไปนี้ ก็คือ A บวก B แล้วหา transpose จะเท่ากับ A transpose บวก B transpose นะคะ เมื่อ A กับ B เนี่ย มีขนาดที่ เท่ากัน เพราะว่าอย่างที่บอกว่า A บวก B จะบวกกันได้ ต้องมีขนาดที่เท่ากันก่อนถึงจะบวกกันได้นะคะ ต่อไปเมื่อกี้ที่เราได้แสดงเลยก็คือ transpose ของ A คูณ B จะเท่ากับ B transpose คูณ A transpose นะคะ ซึ่งนี่ไง ถ้าเกิด A คูณ B ใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็น A มีมิติ M คูณ N B ก็ต้องมีมิติ N คูณ P ก็คือตัวหลังของตัวตั้งต้องเท่ากับ ตัวหน้าของตัวคูณนั่นเองนะคะ ต่อไป A transpose แล้ว transpose อีกหนึ่งรอบนะคะ หรือ transpose ของ A transpose จะเท่ากับ A transpose ของ A transpose จะเท่ากับ A แล้วอย่างที่ครูให้ไปสองอ่าให้ไปสองข้อ ให้ไปเพิ่มสองข้อก็คือเกี่ยวกับการ transpose เป็นจำนวนคู่ครั้งกับคี่ครั้ง ถ้าคู่ครั้ง คู่ครั้งตอบอะไรนะ คู่ครั้งตอบ A แต่ถ้าคลี่ครั้งอะคะ เอ้ย คลี่มีลอลิง ถ้าคี่ครั้ง คี่ครั้งตอบอะไรคะ A transpose อ่า ต่อไปค่ะ ถ้ามีค่าคงที่ C นะคะ เป็นจำนวนจริงก็คือเป็นค่าคงที่ ถ้ามีค่าคงที่คูณอยู่กับ A แล้วหา transpose ก็คือ transpose ของเมทริกซ์ที่มีค่าคงที่คูณอยู่กับ A เนี่ย จะได้ว่าให้นำค่าคงที่ไปคูณกับ A transpose ได้เลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมันจะมีข้อที่มันเป็นแบบฝึกหัดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นได้จากแบบฝึกหัดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ จะมาเจอกันในแบบฝึกหัดที่หกค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ